อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
ถึงแล้วครัวลุงรงค์เดี๋ยวเข้าไปดูครับไม่เคยมาเหมือนกัน สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้เรามาอยู่ที่ครัวลุงรงค์ครัวลุงรงค์แวะมากินหมูหันกับเขาหน่อยดูที่อร่อยไม่เห็นเห็นเขาอวยกันนะครับแต่ว่าเส้นทางที่มาเนี่ยผมก็ไม่เคยมานะที่ครั้งแรกมาไม่ยากเข้าจริงมาไม่ยากกด จี พี เอส ตาม จี พี เอส มาเลยไปตาม จี พี เอส หลงไหนหลงนั่นสุดท้ายไปทางถึงครัวลุงรงค์แน่นอนตอนนี้อยู่ครัวลุงรงค์ไปดูข้างในครับ วันนี้มาผมมาเป็นวันอาทิตย์นะคนก็ยังไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่ามาเนี่ยผมจอง โทรจองหมูหันไว้แล้ว นี่เลยพาดูก่อนนี่นี่นี่ป้ายครัวลุงรงค์ ไปดูบรรยากาศในร้านก่อนครับ นี่เลยได้โต๊ะนั่งแล้วจองโต๊ะนั่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศรอบๆร้านก่อน นี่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  ไป บรรยากาศร้านเนี่ยก็ทั่วๆไปนะไม่ได้ไม่ได้เป็นร้านที่แบบอะไรเขาเรียกว่าไงไม่ได้ ก็ ก็เป็นร้านไม่ได้จัดแบบสวยหรูอะไรมากแต่ว่าโอเคนะ แต่ว่า เขาดังหมูหันเห็นเขาเห็นเขาว่ากันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหมูหันอร่อยหรือเปล่า วันนี้มากัน
วันนี้แซลมอนดองไม่มี
เจ็ดคนนะครับ
หมูกรอบมีเป็นหมูกรอบเลยค่ะ
ให้ดูบรรยากาศ
ถ้าเป็นหมูกรอบก็คือเป็นหมูกรอบ
มีอะไรกวางผัดพริกแห้งเหรอ
มีลูกค้าเขียนเป็นกวางผัดเผ็ดผัดพริกแห้ง
ผัดพริกแห้งค่ะพริกแห้งค่ะ
เป็นกวางพริกแห้ง
ค่ะ
เผ็ดไหมกวางผัดพริกแห้ง เผ็ดมากไหม
ก็คล้ายๆผัดขี้เมาอะจ้ะ
ได้แต่ว่าบอกพ่อครัวว่านดเผ็ดน้อยลงมาหน่อยได้ไหม
เป็นเผ็ดกลาง
เออโอเค
ก็จะเหลือเป็นแตซาปลาช่อนกวางพริกแห้งยำสามกรอบสามชั้นทอดน้ำปลา
พอดูบรรยากาศนะครับ
แล้วก็เป็นข้าวสวยโถนึงนะคะ
มาแววหมูหัน หมูหันของเรา อันนี้ตัวเท่าไหร่
น่าจะสอง ที่สั่งไว้สองพันห้า
อืมใช่เหรอบอกสองร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอ
อันนี้เนื้อข้างในมันจะสุกมาแล้วนะคะลูกค้าสามารถทานได้เลยค่ะ
อ๋อไม่ได้เพราะมัน
กินยังไงนะกินยังไงนะ
ถ้าทานเนื้อไม่หมดเรียกพนักงานเอาเนื้อไปสับทอดกระเทียมฟรีค่ะ
ถ้าทานไม่หมดเรียกพนักงานพนักงานช่วยกิน อ๋ออ๋อโอเค
ถ้าเป็นเมนูอื่นจานละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
โอเค นี่ครับอันนี้ที่ผมสั่งเนี่ยเป็นไซส์สองพันนะ ที่ครัวลุงรงค์เขามีหลายไซส์ให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกไปว่าเราจะไซส์ขนาดไหนประมาณไหนนะ วันนี้ผมมากันเจ็ดคนก็เอาไซส์นี้มา เอาแล้วนี่เลย
จัดการ
หนังเขากรอบไหม เฮ้ยหนังกรอบว่ะ
พอให้ให้พ่อก่อน อ่าให้ให้ตา
หนังกรอบหนังกรอบหนังกรอบ เมนูแรกที่เราสั่งไปครับหมูหัน พ่อเบนี่เป็นซีอิ๊วหวานใช่ไหมพ่อ
นี่เออนี่หวานนะ โอ้กรอบกรอบ
กรอบไหมพ่อ อร่อยไหม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมด้วย แล้วพ่อรู้ยังมือนี้พ่อจ่าย โอ้พ่อไม่ได้ยินนาทีเลยบอกพ่อจ่ายบอกหูไม่ได้ยินอีกแล้ว <laughs> หนังกรอบนะ
กินได้ยัง
ลองดูดิดูความกรอบครับ อ่า น้ำจิ้มเขามีมาให้สามอย่างนะครับก็จะมี มีนี่อันนี้เป็นซีอิ๊วหวานนะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่ว กับน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ เป็นไงนี่กรอบไหมลองชิมดูดิ นี่ตัดฟันด้วยกรอบไหม
ที่มันมาชุดก็ดี
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องลองมั่ง นี่เขาตัดมาให้ละ นี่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 จิ้มจิ้มหวานก่อน
ขอน้ำจิ้มอันนี้อีกชุดหนึ่งได้ไหมคะ
เฮ้ยหลังกรอบอ่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม กรอบดีกรอบดี แล้ว เมนูที่สองเข้ามาอันนี้คืออะไรเอ่ย
ยำสามกรอบ
อ๋อยำสามกรอบ เดี๋ยวจะลองชิมดู เมนูอาหารเขาก็มามาไวเหมือนกันนะพูดถึงอะพอมาถึงเราก็ก็สั่งอาหารนะครับ คือไอ้หมูหันเนี่ย เราผมสั่งจองไว้ก่อนแล้วก่อนที่จะมาแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าใครจะมา ก็โทรจองโทรจองหมูหันไม่ไม่ได้ไม่ใช่จองโต๊ะนะจองหมูหันเพราะว่าพอเรามาถึงปั๊บแจ้งชื่อเขาเขาก็เตรียมไว้ให้เราแล้วมันก็เลยไว ส่วนเมนูอื่นนี่ก็ทยอยมาอาหารมาไวถือว่าไม่ช้าส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเมนูก็แล้วกันราคาก็โอเคนะครับราคากลางๆเดี๋ยวขอขอรออาหารเมนูต่อไปก่อน นี่ นี่มาอีกแล้วน้ำจิ้มขอน้ำจิ้มเข้าไปเพิ่มนะครับ คือน้ำจิ้มเขามีมาให้ชุดหนึ่งขอเพิ่มได้นะแต่ที่บ้านผมเนี่ยดูแล้วไม่น่าพอ อันนี้แป๊ะซ่าอะไรเอ่ยปลา แป๊ะซ่าปลาช่อนนะครับมาเป็นตัวเลยนะ
ไม่ก็น้ำน้ำไม่ใส่
อันนั้นน้ำเติมนะคะ
อันนั้น เดี๋ยวขอชิมแกงส้มหน่อย ชิมน้ำมันก่อน
น้ำน้ำเติมไม่ใช่เหรอ
โอเคนะ สำหรับผมรสชาติโอเคนะ คือต้องบอกจริงที่บ้านที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้กินเผ็ดมากนะครับ รสชาติก็แล้วแต่ลิ้นใครลิ้นมันนะเนาะแต่ส่วนตัวผมผมมองว่าโอเคอะรสชาติ ของการกินหมูกันอยู่นะครับ เราก็รีวิวกันแบบบ้านๆนี่นะ เฮ้ยหมู
เอาหมูเอาวางวางดีกว่า
อืม
อ่ะดึงดึงดึงออก
อร่อยดี อร่อยอร่อยอร่อย ใช้ได้อันนั้นจานเท่าไหร่
ไม่รู้
เดี๋ยวขอดูเมนูเดี๋ยวขอดูเมนูรสชาติโอเคนะครับจะได้
ยังไม่ได้ดูราคา
ต่อไปก็จะลอง ชิมเนื้อ เนื้อของหมูหันนะครับ เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าถ้ากินไม่หมด แจ้งพนักงานได้ให้เอาไปทำเป็นเมนูอื่นหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวลองจิ้ม
ก็เนี่ยค่าทำเด็กครับทำ
ลองจิ้มแบบไม่จิ้มซีฟู้ดก่อน อันนี้มาอีกเมนูแล้วครับอันนี้แหละกวางผัด กวางผัดเผ็ด
ผัดพริกแห้ง
ผัดพริกแห้ง
อ่า
กวางผัดพริกแห้ง
ลองก่อน
เดี๋ยวชิมอันนี้เป็นกวางผัดพริกแห้งนะเผ็ดไหมลองชิมดูดิ
อืมแต่ไม่เผ็ดนะ
ขอชิมหน่อย
โอเค
นี่นะครับ
เอามา
กวางผัดพริกแห้ง นี่นะกวางผัดพริกแห้งเนี่ยผมแจ้งเข้าไปว่าเอาเผ็ดกลางนะครับเพราะว่าที่บ้านไม่กินเผ็ดแล้วชิมอ่ะ
กินได้ไหม แม่ไปดึกนาน
อืมอร่อยเลยใช้ได้ พูดถึงรสรสชาติอาหารเขาใช้ได้นะ อืมเขาท่าว่าชอบ แต่อยากจะลองชิมอันเนี้ย เนื้อหมูหันเนี่ยที่ไม่ใช่หนังอ่ะลองจิ้มกันมันจิ้มซีฟู้ดดู เนี่ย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 
มันโดนน้ำมัน
จิ้มซีฟู้ด นี่เดี๋ยวผมจิ้มมันจิ้มซีฟู้ดดูดิจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยไหม นี่เลยจิ้มต้องจิ้มซีฟู้ด จิ้มซีฟู้ดแล้วเป็นไง เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ เข้าท่าเดี๋ยว เมนูครับอันนี้คืออะไร อ๋อ เราไม่ได้สั่งสามชั้นกรอบไม่เหรอเราสั่งสามชั้นไอ้ไอเลนนั่นไม่ใช่เหรอ
อันนี้แหละ
ทอดน้ำปลาป่ะ
ใช่นี่แหละ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
นี่แล้ว
อันนี้คือสามชั้นทอดน้ำปลาใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่นะครับ
ไม่ได้หนี
ผมสั่งไปทั้งหมด เจ็ดอย่างนะครับแต่ว่าตัดออกสองเพราะว่าของไม่มีตอนนี้ก็ของมาครบแล้วห้าอย่าง ก็มี ปลาส้มเอ้ยไม่ใช่ปลาส้มแกงช่อนแปะตะหมูหัน กวางผัดเผ็ดผัดพริกอะไรเนี่ยแล้วก็หมูสามสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็ยำสามกรอบ
ร้อนใช่ไหม
อร่อยดีอร่อยดี เราก็บ้านๆเราก็มือเลยนี่ไง โอ้ ล่อมือกันไปเลยครับ ดูหนังกรอบๆเขาหน่อยแต่หนังเขากรอบจริงนะ เนี่ย แต่ที่ชอบสุดนะ จิ้มซีอิ๊วหวานเนี่ย work สุดละสำหรับผมนะสำหรับผมนะเนี่ย จิ้มซีอิ๊วหวาน work สุดละ อืม เราเป็นบ้านนอกใช้มือกิน แล้วโอเคนะรสชาติใช้ได้ อร่อยจนหัวขมำ
อะไร
สามชั้นทอดน้ำปลาใช่ไหมสามชั้นทอดน้ำปลาใช่ไหม น้ำจิ้มที่เขาให้มาก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบโอ้มองไม่เห็นเว้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย อืม อร่อยเดียว เขาทานนะคุณเลยนะ แกงส้มก่อนแกงส้ม ใช้แกงส้มหน่อย ไฟมันดับตอนแรกเสียดาย
เอามันไหมเออ
แกงส้มแกงส้ม สดแกงส้มหน่อย
อืม นี่
อืมอร่อยเดียวใช้ได้นะ อืม ว่ารสชาติใช้ได้แหละ แต่ก็ลิ้นใครลิ้นมันนะครับ ว่าครับ กินไม่หมดนะครับก็ทางร้านเขามีบริการทอดกระเทียมทอดกระเทียมนี่คิดตังค์เพิ่มไหม
อ่าฟรีครับพี่
แต่ถ้าเป็นเมนูอื่นนะ
ก็คิดเมนูละร้อยครับ
อ๋อแต่ถ้าเป็นทอดกระเทียมเขาไม่เพิ่มตังค์นะอันนี้คือโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวรอทอดกระเทียม ก็หลังจากที่เรากินหนังกินเนื้อไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับกินไม่หมดตัวมันใหญ่ตัวสองพัน ก็ทางร้านเนี่ยเขาก็มีบริการเอาไปทอดเป็นเมนู เป็นเมนูทอดกระเทียมให้แต่อยากทำเมนูอื่นก็ได้แต่ถ้าเมนูอื่นเนี่ยขอคิดเพิ่มเมนูละร้อยแต่ถ้าทอดกระเทียมเนี่ยไม่คิดตังค์ เดี๋ยวรอดูผมเอาเป็นทอดกระเทียมนะครับเพราะว่าเริ่มอิ่มแล้วสั่งมาห้าอย่าง รอดูว่าทอดกระเทียมเป็นไง ไม่เคยกินเหมือนกันบอกตรงเคยกินแหละแต่ว่านานๆกินทีอาหารไฮโซตัวใหญ่กินแต่มาม่า <laughs> มาแล้วหมูทอดกระเทียมหมูหันเมื่อกี้ที่เหลือกินไม่หมดนะครับเอาไปทอดกระเทียมนี่เลยโอ้ยอร่อยจนหัวขมำโอ้ยสองจานเลยเหรอ โอ้ได้สองจานเลยอ่ะ
กินไปหน่อยเดียวเอง อยู่นะนี่
โอ้เยอะมากเมื่อกี้หมูที่เหลือก็เอาไปทอดกระเทียมนะครับ
นึกว่าเขาจะ
ได้สองจานเลยเนี่ย
นึกว่าเขาจะแบ่งเอาเอาท้ายเอาหัว แล้วก็ตรงกลาง
ก็ขอชิมหน่อย เราก็ใช้มือเลยโหชิ้นเล็กๆได้ไหมเนี่ย
ร้อนเปล่าร้อนเปล่า
ไม่ร้อนไม่ร้อน โอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะ นี่ จิ้มน้ำจิ้มจิ้มจิ้มซีฟู้ดดีกว่า
ลองไหม
โอ้กรอบกรอบ มันก็อร่อยอยู่นะ อร่อยเดี๋ยว ใหญ่มากจานเยอะ ได้มาสองจานเลย ไอไอไอหมูหันเมื่อกี้เนี้ยนี่ไง สองจานใหญ่เลยกินไม่หมดคงต้องเอากลับบ้านแล้วนะครับ
อันนี้ฉลองนะไม่ใช่ฉลองวันเกิดใบเฟิร์นนะ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า เช็คบิลกี่บาท
ฉลองว่าได้บ้าน
แล้วที่สำคัญเลยคือ เมื่อกี้ขออนุญาตเขาแล้วว่าจะขอเข้าไปถ่ายตรงที่เขาเขาเขาย่างหมูหันหมูอ่ะ พี่เขาบอกว่า
ถ้ารถไฟไปเลย
ไม่สะดวกเพราะว่ามี เอาไม่เป็นไรก็เข้าใจนะครับก็เลยเสียดายแหมเลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู
จะมาทั้งวงการเลยเหรอ
ว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปเช็คบิล
มาทั้งวงการเลย
แล้วมาดูกันว่าราคาทั้งหมดกี่บาทหกเมนูทั้งหมดนะหกเมนูแต่เมนูที่หกเนี่ยคือ หมูทอดกระเทียมเนี่ยเขาไม่ได้คิดตังค์เพราะคือหมูหันที่เรากินแล้วทานแล้วไม่หมด ก็เอาไปทอดกระเทียมได้เมนูทอดกระเทียมไม่คิดตังค์แต่ถ้าทำเมนูอื่น
ไม่ได้ชวน
เขาคิดเมนูละร้อย
มันชวนมึงไปจาก
เดี๋ยวมารอดูกี่บาท เป็นไงหมูทอดกระเทียมครับอร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยจริงป่ะ
อ่า
ไหนดูดิ
เค็มนิดนิด
อ่า
อร่อย
ก็ประมาณเนี้ยครับ ก็เป็นการพามาเที่ยวไม่ไม่ได้ถึงกับมารีวิวอาหารเขานะพามาดูไม่เคยมาเหมือนกัน ถามว่าเป็นกิจกรรมครอบครัววันหยุดก็โอเคนะผมว่านะ วันนี้ที่ผมมาเป็นวันอาทิตย์ปกติ ผมถามเจ้าหน้าที่พนักงานเขานะเขาบอกว่าอาทิตย์เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะแต่ว่าวันนี้เนี่ย เท่าที่ดูก็ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะไม่แน่นไม่แน่นตอนนี้บ่ายสองแล้วผมมาถึงเนี่ยตอนประมาณเที่ยงครึ่ง ใช้เวลาขับรถมาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งได้โดยประมาณมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะ ให้พี่เขาให้พนักงานเขาเรียกเช็คบิลละ เดี๋ยวมารอลุ้นกันหมดกี่บาท <laughs> นาทีระทึกมาแล้วบินมาแล้วเดี๋ยวดูดิเท่าไหร่
สามสองห้าศูนย์
เท่าไหร่
สามพันสองร้อยห้า
ทั้งหมดนะที่ผมกินไปวันนี้มากันเจ็ดคนนะสามพันสองห้าสิบคือที่มันเยอะหน่อยก็เพราะว่าหมูเนี่ยหมูเนี่ยตัวสองพันเห็นไหมเนี่ยสองพัน ป่ะ
เราสั่งเองเราเลือกเอง
ใช่เราเลือกไซส์นะครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนสามพันสองห้าสิบนะแต่แวะไปเมื่อกี้ได้อะไรมาครับแม่ อะไรมันคืออะไร เฮ้ยมีกรอบพอดีชอบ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  โน่นเลยครับหมูทอดกระเทียมเมื่อกี้นี้น้องก็เอามาให้แล้ว เหลือสองถุงเริ่มเลยว่ะ
โทรไปบ้านหนูไหม มีกรอบ
แนะนำนะครับพอดีผมก็ไม่เคยมาทานนะไม่เคยมาแล้วก็เลยก็เลยสั่งหมูหมูหันไซส์สองพันคือรสชาติมันอร่อยแหละ ปัญหาประเด็นคือไม่ใช่ปัญหาประเด็นคือมันกินไม่หมด อ่าหมูเนี่ยผมว่านะมาสัก
ไซส์ใหญ่มาก
มาเดี๋ยวผมเนี่ยมากันเจ็ดคนผมสั่งหมูไซส์ตัวละสองพันนะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ก็เลยคุยกันว่าถ้ามาคราวหน้าก็คงเอาหมูไซส์เล็กหน่อยเล็กสุดแหละเพราะว่าเรากินอย่างอื่นด้วยประกอบอร่อยดี กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวหากิจกรรมทำพาไปดูที่ว่า แถวนี้มันมีอะไรเที่ยวต่อนี่ก็ยังไม่รู้นะอย่าอย่าเข้ากล้องอย่าเข้ากล้อง อย่าเข้ากล้อง <laughs> ไป อิ่มแล้วเก็บตังค์แล้วจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว เก็บตัวกลับบ้านแต่ขากลับเดี๋ยวหาแวะไหว้พระแถวนี้หน่อยถามพี่เขาว่ากินข้าวเสร็จแล้ว แถวนี้มีที่เที่ยวอะไรตรงไหนยังไงอีก
อ่าก็จะมี
พี่เขาแนะนำที่ไหนนะครับ
วัดหนองหอย
วัดหนองหอย
วัดหนองหอยก่อน เสร็จปุ๊บแล้วก็ลงจากวัดหนองหอยก็ไปต่อที่อุทยานเขางู
อุทยานเขางูจากนี้ไปไกลไหมพี่วัดหนองหอย
อ่า วัดหนองหอยไปประมาณสิบกิโล
โอ้ยไม่ไกลไม่ไกลสิบกิโลเอง
อ่าสิบกิโลยี่สิบโลประมาณนี้
เออเพราะตอนนี้มันเพิ่งเพิ่งจะบ่ายสองบ่ายสองครึ่งเอง
ใช่ และถ้าพอลงจากหนองหอยเสร็จปุ๊บว่าพี่เข้าอุทยานเขางู บรรยากาศจะดีมากๆ ถ่ายรูปสวยมากเลยครับ
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจพี่ก็แนะนำป่ะเจ๊บินแล้วกลับบ้านเดี๋ยวไปต่อวัดหนองหอยกับอุทยานเขางูตามคำแนะนำของพี่ปิ๊กเป็นกิจกรรมพาครอบครัวมาเที่ยวมามาหาอะไรทำวันหยุดนะครับบางทีอาจจะไม่ว้าวแต่ถามว่ามันก็มีความสุขในครอบครัว
อ่า
ว่าง่ายๆป่ะเดี๋ยวเราไปขอบคุณมากพี่
ครับผม
พี่ให้คำแนะนำดีมากเลยเจ๋งชอบ อิ่มเรียบร้อยเตรียมตัวกลับบ้านครับ นี่เลยเรามาอยู่นี่ ครัวลุงรงค์โพธารามนะครับเส้นทางเนี่ยไม่ยาก ใครไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยมาทีนี้เส้นทางปักหมุดเลยเปิด Google Map ปักครัวลุงรงค์เดี๋ยวมาตาม จี พี เอส มาไม่ยากเส้นทางไม่ซับซ้อนระยะทางจากกรุงเทพอย่างบ้านผมเนี่ยอยู่แถว แถวซาฟารีเวิลด์มีนบุรีระยะทางก็ประมาณสักร้อยโลนะครับโดยประมาณโดยประมาณนะระยะทางขับรถประมาณสักชั่วโมงกว่าๆอาหารรสชาติโอเคนะผมว่าแล้วก็บรรยากาศของร้านเนี่ยก็เป็นร้านอาหารแบบ แบบออกแนวบ้านๆหน่อยไม่ได้เป็นแบบคาเฟ่สวยหรูอะไรขนาดนั้นแต่ว่าบรรยากาศก็นั่งได้นั่งดีใช้ได้อาหารรสชาติดีโดยเฉพาะหมูเฮ้ยหมูหมูเขาโอเคนะ หมูที่ผมเลือกมาเนี่ยหมูตัว สองพัน ไซส์ สองพัน เขาจะมีตั้งแต่ พันห้าร้อย พันเจ็ดร้อย สองพัน สองพันสามร้อย อะไรเนี่ยเลือกแล้วแต่ไซส์แต่แล้วแต่ขนาดน้ำจิ้มมีสามอย่างก็เป็นการรีวิวแบบกินแบบบ้านๆอ่ะเพราะว่าพาครอบครัวมากินพาที่บ้านไปกินพาน้องพาพ่อตาแม่ยายมากันนะครับมากัน หกเจ็ด คนมื้อนี้ก็ ราคาก็สมเหตุสมผลไม่แพงไม่แพงบางคนบอกพูดแพงบางคนบอกพูดถูกอันนี้แล้วแต่นะรสชาติเนี่ยลิ้นใครลิ้นมันเลยกับครัวลุงรงค์เนี่ยใครผ่านไปผ่านมาวันหยุดนะพาครอบครัวมากินมาสังสรรค์โอเคนะผมว่าเป็นการพาครอบครัวมามีกิจกรรมอ่ะกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้ก็พามาดูตามสไตล์เราอยากไปลองที่ไหนเราก็ไปนะครับฝากไว้ด้วยครับคราวหน้านะไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวผมเก็บกลับมาเล่าให้ฟังครับเจอกันคลิปหน้าฝากดูโฆษณาด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กินข้าวที่ครัวลุงรงค์เสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่วัดหนองหอยนะครับ มาสักการะเจ้าแม่กวนอิมมา ก่อนกลับบ้านนะครับเราก็แวะกันมาไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมที่วัดหนองหอยกันต่อครับอยู่ไม่ไกลจากร้านครัวลุงรงค์ประมาณสักยี่สิบโลได้ครับ สวยสวยสวย ตรงนี้ก็เป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับข้างในก็มี เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน สวยดีบนเขาวิวดีเหมือนกันนะพูดถึงแวะไปกินข้าวที่ครัวลุงเสร็จแล้วก็พอดีเจ้าหน้าที่เขาแนะนำมาเรามาวัดวัดนี้ดูก็เลยมาเพิ่งเคยมาเหมือนกันเข้าท่าดี วันนี้ก็ประมาณนี้ครับวันหยุดครอบครัว ก็กินข้าวสังสรรค์ พาที่บ้านมา มาทานข้าวแล้วก็พามาไหว้พระ ก่อนเดินทางกลับบ้านตอนนี้ สามโมงสามโมงยี่สิบแล้ว ออกจากบ้านมาก็ตอน ผมออกจากบ้านมาตอนประมาณสิบโมงนะครับแล้วก็มาถึงครัวลุงรงค์ก็ ประมาณเที่ยงครึ่งกินข้าวก็ประมาณสองชั่วโมงเสร็จแล้วก็มาไหว้พระอยู่ไม่ไกลกันประมาณยี่สิบโลจากครัวลุงรงค์ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับก็ลองดูเผื่อเพื่อนๆดูแล้วเกิดไอเดียพาครอบครัวพาเพื่อนฝูงมา ไหว้พระมาพักผ่อนว่าง่ายๆเอาตามภาษาครับ แล้วก็รีวิวกันแบบ แบบสไตล์เรานะช่องเล็กๆฝากไว้ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป